ครับสวัสดี ท่านผู้ชมทางบ้านและผู้ติดตามด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเราฟาร์มแกะมือใหม่ วันนี้ก็ถือโอกาสทำคลิป ให้ท่านผู้ชมทางบ้านและผู้ติดตามผมได้รับชมกัน วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ เหมือนทุกๆคลิปที่เราได้ลง ปล่อยแกะไร่ทุ่ง ทุ่ง นาหญ้างาม ที่เราได้ลงของคลิปปีที่แล้ว ย้อนกลับไปดูก็จะรู้ว่าอยู่ตรงไหน เราเลี้ยงเวลาเดียวเลยนะครับ หัดเขา เกือบเกือบเดือนแล้ว หัดเขา เลี้ยงเวลาเดียว ก็ร้อนเขาก็เข้าร่มเอง หิวน้ำเขาก็ไปตามสระ เก่าๆที่เราได้ลงไว้ น้ำคลองก็ยังมีอยู่นะครับ ยังไม่แห้ง ก็หญ้าชักแห้งแล้ว เดือนสองเดือนสาม แห้งแล้ว เดือนสี่เดือนห้าก่อนฝนจะลง จะแห้งขนาดไหน เริ่มอ้วนแล้วนะครับ ปี ที่แล้ว ขายไป หลายอยู่ หลายหลาย ตัวผู้ด้วยตัว เมียสาวด้วยก็ รวมๆเกือบเกือบ สามสิบ ปีนี้ก็ เพิ่งต้นปี ตัวผู้ด้วยตัวเมียด้วยก็ เจ็ดแล้ว เจ็ดตัวแล้ว บางเลยนะครับแกะผม ตายก็เยอะนะครับ สองปีแล้วของผมตายหน้าฝน ปีก่อนก็ เป็นสิบเหมือนกัน ปีนี้ก็เป็นสิบเหมือนกัน ก็ อย่างว่าผมเคย ผมเพิ่งเลี้ยงมาแค่สองปี ก็ยังไม่รู้ประสบการณ์หน้าฝน ว่าเราต้อง คุ้มกันดูแลเขายังไง ปีนี้ค่อย ว่ากันใหม่ ก็ จะดูแลให้ดีกว่าเดิม เพราะว่าสูญเสียไปแล้ว ไม่รู้ว่ากำไรหรือขาดทุน อีก สิบกว่าแม่ไม่น่าจะเกินสงกรานต์ของผมก็ ออก ชุดหนึ่ง ชุด นี้ที่ออกอยู่ก็ เกือบเกือบสิบเหมือนกัน เนี่ยชุดนี้จะออกก่อนสงกรานต์ ประมาณสิบเนี่ย อ้วนนะครับ เห็นไหม ตัวไหนท้องเขาก็อ้วน ตัวไหนเลี้ยงลูกอ่าแกะแซนต้านี่ยากที่จะอ้วน ตลอด ถ้าคลอดลูกเมื่อไหร่ก็ยุบเมื่อนั้นนะ นี่ตัวผู้เรา จ่ายลูกสวยนะครับ ลูก เตี้ย ล่ำหนาดี เพิ่งได้ชุดชุดแรก ผมจะ ซูมให้ดูลูกเขา นู่นครับ หนาดี แต่เริ่มดุแล้วนะครับ ขวบหน่อยๆเอง ดุแล้ว หูรี่หูอะไรใส่ผมแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้ ฝากท่านผู้ชมทางบ้าน กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง YouTube ฟาร์มแกะมือใหม่ของเรา และอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเรามีกำลังใจตามคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ